คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการดู
โดริดง
เฮียนข่อย
บ้านเกดินอยู่
พี่จะเฮ็ดจั่งซี้วะ เฮ้ย
เฮียนเจ้า เจ้าบ่เอาเลยล่ะ
เออ ดูไกล แต่ข่อยบอก
บ้านมาเลย
เอ้า
เธอไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ เธอลงไปหาอะไรตรงนั้น เธอลงไปทำไมตรงนั้น เอ้า มันเกิด มึงเห็นดินทะลุไหม
ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ